สวัสดีครับสำหรับ step ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการทำ Goal Setup นะครับ เป็นการทำ Goal Setup นะครับ ก็วิธีการเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ ให้เข้ามาที่ Google Analytics นะครับ ตาม ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้นะครับ analytics dot google dot com นะครับ เข้ามาปุ๊บ sign in นะครับ ลงทะเบียนเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็ให้เข้ามาที่แท็บ Admin นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็ให้กดที่รูปเฟืองนะครับ กดที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ แท็บ Admin เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ให้เรามองที่ด้านขวาสุดนะครับ ก็จะมีคำว่า Goal อยู่ กดปุ๊บ ก็ให้เรากด New Goal นะครับ ให้เรากด New Goal แล้วให้เราเลือก Custom นะครับ กด Continue แล้วก็ตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อได้ประมาณนี้นะครับ add line at หรืออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ให้เราจำได้เฉยๆ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากด Event ตรงนี้นะครับ กด Event ตรงนี้ แล้วก็ Continue แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย verify this goal เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่เซตไว้นานแล้วนะครับ เราเพิ่งมา set goal เนี่ยก็กด verify this goal เนี่ย มันจะดูประวัติย้อนหลังนะครับว่ามีสถิติขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งทำเมื่อกี้เนี่ย มันก็อาจจะยังไม่มีสถิติขึ้นนะครับ เพราะว่ามันดู เจ็ด วันที่แล้วนะครับ ดูตั้งแต่เมื่อวานนี้ย้อนหลังไป เจ็ด วันนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ recheck แต่ว่าถ้าเพิ่งทำมันก็จะ recheck ไม่ได้นะครับ ก็กด save ได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการ add goal setting นะครับ วิธีการทำ goal setting เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สอง